สวัสดีครับ นี่คือ Tanin Podcast วันนี้ผมจะพาไปดูดีลระดับโลกที่ตัวเลขมันใหญ่มาก ใหญ่จนมองข้ามไม่ได้เลยครับ สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ ใช่ครับ สามหมื่นหกพัน ล้าน นี่คือเม็ดเงินที่สหรัฐกับญี่ปุ่นเพิ่งประกาศร่วมมือกัน ลงทุนในโครงการพลังงาน น้ำมันก๊าซ และแร่สำคัญ และหลายสำนักข่าววิเคราะห์ตรงกันว่า นี่ไม่ใช่แค่ดีลเศรษฐกิจธรรมดา แต่มันคือการท้าชนจีนแบบตรงๆ คำถามคือทำไมต้องใช้เงินมหาศาลขนาดนี้ ทำไมจีนถึงอาจต้องรู้สึกกังวล แล้วเรื่องของมหาอำนาจสามประเทศนี้ มันเกี่ยวอะไรกับชีวิตเรา คนไทย คนดูช่องนี้ วันนี้ผมจะเล่าให้ฟังแบบครบทุกมุม มีทั้งข่าวจริงจากสำนักข่าวต่างประเทศ มีรายละเอียดตัวเลขชัดๆ แล้วก็มีมุมวิเคราะห์วิจารณ์แบบตรงไปตรงมา เพราะเรื่องนี้มันไม่ใช่แค่ข่าวพลังงาน แต่มันอาจเป็นสัญญาณของเกมอำนาจรอบใหม่ ที่กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วครับ
โอเคครับ มาดูข้อเท็จจริงกันก่อน ตามรายงานของ Reuters Financial Times และอีกหลายสำนักข่าวใหญ่ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมา สหรัฐอเมริกาและญี่ปุ่น ประกาศความร่วมมือด้านการลงทุนครั้งใหญ่ ตัวเลขที่ถูกพูดถึงคือ สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ แต่นี่เป็นแค่ล็อตแรกเท่านั้น เพราะดีลทั้งหมดอยู่ภายใต้กรอบความร่วมมือทางเศรษฐกิจ ที่มีมูลค่ารวมประมาณ ห้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐ พูดง่ายๆ คือ สามหมื่นหกพัน ล้านคือด่านแรก ห้าแสนห้าหมื่น ล้านคือภาพใหญ่ทั้งกระดาน แล้วเงินก้อนนี้ไปทำอะไรบ้าง หลักๆ คือ สาม กลุ่มใหญ่ หนึ่ง พลังงาน ทั้งโรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติและโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงาน สอง น้ำมันและท่าเรือส่งออก เพิ่มศักยภาพการส่งออกน้ำมันของสหรัฐ สาม แร่สำคัญและวัสดุอุตสาหกรรม โดยเฉพาะวัสดุที่ใช้ใน semiconductor AI และการผลิตขั้นสูง ซึ่งตรงนี้แหละครับที่หลายฝ่ายมองว่าเป็นหัวใจของเกม เพราะในปัจจุบันแร่สำคัญจำนวนมาก รวมถึงกระบวนการแปรรูป จีนถือบทบาทสำคัญในตลาดโลก ดังนั้นพอสหรัฐกับญี่ปุ่นจับมือกัน ลงทุนเพื่อสร้าง supply chain ของตัวเอง มันเลยไม่ใช่แค่เรื่องพลังงานธรรมดา แต่มันคือเรื่องความมั่นคงทางเศรษฐกิจ ถ้าจะสรุปให้เห็นภาพชัดๆ แบบเร็วที่สุด What happened เกิดอะไรขึ้น สหรัฐและญี่ปุ่นประกาศลงทุน สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ เป็นส่วนหนึ่งของกรอบดีลเศรษฐกิจใหญ่ ห้าแสนห้าหมื่น ล้านดอลลาร์ What it covers ครอบคลุมอะไรบ้าง โรงไฟฟ้าก๊าซธรรมชาติขนาดใหญ่ โครงสร้างพื้นฐานส่งออกน้ำมัน โรงงานผลิตวัสดุหรือแร่สำคัญสำหรับเทคโนโลยีขั้นสูง Why it matters ทำไมมันสำคัญ ลดการพึ่งพาจีนใน supply chain เสริมความมั่นคงพลังงานของสหรัฐ ส่งสัญญาณการแข่งขันทางภูมิรัฐศาสตร์รอบใหม่ ถ้าจะเปรียบเทียบให้เข้าใจง่ายๆ นี่ไม่ใช่แค่บริษัทลงทุนสร้างโรงงานเพิ่ม แต่มันคือรัฐบาลสองประเทศมหาอำนาจกำลังวางหมากระยะยาว ในเกมที่เกี่ยวข้องกับพลังงาน เทคโนโลยี และอำนาจต่อรองของโลก มันคือเกมระดับชาติ เกมที่อาจเปลี่ยนขั้วอำนาจในอนาคต และนี่แค่จุดเริ่มต้นเท่านั้น
โอเคครับ ทีนี้เราจะลงรายละเอียดกันทีละโปรเจกต์ เพราะตัวเลข สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ มันไม่ได้กระจายมั่วๆ มันถูกวางไว้เป็นหมากที่คิดมาแล้ว ก่อนอื่นตัวที่ใหญ่ที่สุดเลย โรงไฟฟ้าพลังงานก๊าซธรรมชาติที่เมืองโพสต์เมาท์รัฐโอไฮโอ มูลค่าประมาณ สามหมื่นสามพัน ล้านดอลลาร์ กำลังการผลิตประมาณ เก้าจุดสอง กิกะวัตต์ ถ้าสร้างเสร็จตามแผน มันจะกลายเป็นหนึ่งในโรงไฟฟ้าก๊าซที่ใหญ่ที่สุดในสหรัฐ โครงการนี้ดำเนินการโดย เอส บี Energy ซึ่งเป็นบริษัทในเครือของ SoftBank จากญี่ปุ่น นี่แปลว่าญี่ปุ่นไม่ได้แค่ลงทุนเฉยๆ แต่เข้ามามีบทบาทในโครงสร้างพลังงานของอเมริกาโดยตรง ทำไมมันสำคัญ ช่วง สามถึงห้า ปีที่ผ่านมา การใช้ไฟฟ้าในสหรัฐเพิ่มขึ้นเร็วมาก โดยเฉพาะจาก Data Center เอ ไอ Cloud ระบบประมวลผลขนาดใหญ่ กินไฟมหาศาล หลายรัฐเริ่มมีความกังวลว่าโครงข่ายไฟฟ้าจะรองรับไม่พอ ดังนั้นโรงไฟฟ้าขนาด เก้าจุดสอง กิกะวัตต์ มันไม่ใช่ตัวเลขเล็กๆ นะครับ มันคือการเตรียมรองรับเศรษฐกิจ เอ ไอ วิเคราะห์วิจารณ์ แต่คำถามคือทำไมต้องเป็นก๊าซธรรมชาติ ในยุคที่โลกพูดเรื่อง Net Zero พูดเรื่องลดคาร์บอน สหรัฐกลับลงทุนโรงไฟฟ้าฟอสซิลขนาดยักษ์ คำตอบเชิงปฏิบัติคือ ก๊าซธรรมชาติยังถูกมองว่าสะอาดกว่าถ่านหิน และเสถียรกว่าพลังงานหมุนเวียน ลมไม่พัดก็ไม่มีไฟ แดดไม่ออกก็ผลิตไม่ได้ แต่ก๊าซเปิดปุ๊บได้ไฟทันที ในมุมยุทธศาสตร์ ความมั่นคงทางพลังงานสำคัญกว่าภาพลักษณ์สิ่งแวดล้อม นี่คือความจริงที่หลายประเทศกำลังเผชิญ ท่าเรือน้ำมันดิบส่งออก เท็กซัส โปรเจกต์ที่ สอง ท่าเรือน้ำมันดิบแบบขุดลึกในอ่าวเม็กซิโก รัฐเท็กซัส มูลค่าประมาณ สองพันหนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์ พัฒนาโดยบริษัท Sentinel Midstream เป้าหมายคือเพิ่มขีดความสามารถในการส่งออกน้ำมันดิบของสหรัฐ มีการประเมินว่าจะเพิ่มมูลค่าการส่งออกได้ระดับ สองหมื่น ถึง สามหมื่น ล้านดอลลาร์ต่อปี พูดง่ายๆ คือลงทุน สองพัน ล้าน แต่สร้างศักยภาพรายได้ระยะยาวมหาศาล ทำไมมันสำคัญ ตอนนี้สหรัฐเป็นหนึ่งในผู้ผลิตน้ำมันรายใหญ่ที่สุดในโลก แต่ปัญหาคือโครงสร้างพื้นฐานส่งออก ถ้าไม่มีท่าเรือที่รองรับเรือขนาดใหญ่พอ คุณก็ขายของได้ไม่เต็มศักยภาพ นี่คือการอัปเกรดสถานะจากผู้ผลิตรายใหญ่ไปสู่ผู้นำด้านการส่งออก วิเคราะห์วิจารณ์ แต่คำถามคือ โลกกำลังพูดเรื่องพลังงานสะอาด แล้วทำไมสหรัฐยังเร่งลงทุนฟอสซิล คำตอบคือ โลกยังใช้พลังงานฟอสซิลเป็นหลัก แม้พลังงานสะอาดจะเติบโตเร็ว แต่น้ำมันยังจำเป็น และในเชิงภูมิรัฐศาสตร์ การมีอำนาจส่งออกน้ำมันคืออำนาจต่อรองระดับโลก ลองคิดถึงรัสเซีย ลองคิดถึงอิหร่าน ประเทศที่ควบคุมพลังงานมีอิทธิพลทางการเมืองมหาศาล สหรัฐกำลังบอกโลกว่า ฉันจะไม่เสียตำแหน่งนี้ โรงงานเพชรสังเคราะห์ จอร์เจีย และโปรเจกต์ที่ สาม มูลค่าประมาณ หกร้อย ล้านดอลลาร์ โรงงานผลิต diamond grit หรือเพชรอุตสาหกรรม ไม่ใช่เพชรใส่แหวนครับ แต่เป็นเพชรที่ใช้ในกระบวนการผลิต semiconductor ใช้ในอุตสาหกรรมเทคโนโลยีขั้นสูง ปัจจุบันวัสดุประเภทนี้สหรัฐต้องพึ่งพาจีนในระดับสูง ดังนั้นการสร้างโรงงานในรัฐจอร์เจีย คือการสร้าง supply chain ภายในประเทศ ทำไมมันสำคัญ วันนี้สงครามไม่ได้อยู่แค่กองทัพ แต่มันอยู่ที่ชิป ใครคุมวัตถุดิบ ใครคุมการผลิต คนนั้นคุมเทคโนโลยี และใครคุมเทคโนโลยี คนนั้นคุมเศรษฐกิจ วิเคราะห์วิจารณ์ แร่และวัสดุสำคัญกลายเป็นอาวุธทางเศรษฐกิจไปแล้ว การมีโรงงานในประเทศทำให้มั่นคงขึ้น แต่ต้นทุนสูงกว่า ค่าแรงแพงกว่า มาตรฐานสิ่งแวดล้อมเข้มกว่า คำถามคือ สหรัฐยอมจ่ายแพงเพื่อความมั่นคงระยะยาว คุ้มไหม นี่คือการเดิมพันเชิงยุทธศาสตร์ ถ้ามองทั้ง สาม โปรเจกต์รวมกัน หนึ่ง. พลังงานไฟฟ้า สอง. น้ำมันส่งออก สาม. วัตถุดิบเทคโนโลยี นี่ไม่ใช่ดีลกระจัดกระจายครับ แต่มันคือการวางโครงสร้างตั้งแต่พลังงานต้นน้ำจนถึงเทคโนโลยีปลายน้ำ และตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้หลายฝ่ายมองว่านี่คือหมากท้าชนจีนอย่างชัดเจน
ทีนี้คำถามสำคัญที่สุดคือ ทำไมดีลระหว่างสหรัฐกับญี่ปุ่น ถึงถูกตีความว่าท้าชนจีน ทั้งที่ในเอกสารอย่างเป็นทางการไม่ได้มีคำว่าจีนชัดๆ คำตอบอยู่ที่คำว่า แร่สำคัญ บริบทจีนในแร่สำคัญ ปัจจุบันจีนเป็นผู้นำระดับโลกในการผลิตและแปรรูปแร่หายากหรือ rare earth แร่กลุ่มนี้ไม่ได้หายากเพราะไม่มีในโลกนะครับ แต่หายากเพราะกระบวนการแปรรูปมันซับซ้อน ใช้เงินสูง และกระทบสิ่งแวดล้อมมาก จีนเลือกจะลงทุนตรงนี้มาตั้งแต่ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีก่อน วันนี้จีนครองสัดส่วนการแปรรูปแร่หายากระดับโลกในระดับสูงมาก แร่เหล่านี้ถูกใช้ในสมาร์ทโฟน ชิป รถยนต์ไฟฟ้า อาวุธ ระบบเรดาร์ เทคโนโลยีขั้นสูงแทบทั้งหมด พูดง่ายๆ คือ ถ้าโลกยุคใหม่ต้องใช้ชิป ก็ต้องใช้แร่เหล่านี้ และถ้าใครควบคุมแร่ คนนั้นมีอำนาจต่อรอง หลายสำนักข่าววิเคราะห์ว่า โปรเจกต์โรงงานเพชรสังเคราะห์ในสหรัฐ และโครงการแร่สำคัญอื่น ๆ มีเป้าหมายชัดเจนคือ ลดการพึ่งพาจีน ดังนั้นถึงแม้จะไม่มีการประกาศตรงๆ แต่มันคือการขยับหมากเพื่อลดอำนาจผูกขาดของจีนใน supply chain ทีนี้ทำไมสหรัฐกับญี่ปุ่นต้องจับมือ คำถามคือทำไมสหรัฐไม่ทำคนเดียว คำตอบคือโลกยุคนี้ไม่มีใครเล่นเกมคนเดียวได้แล้ว ญี่ปุ่นเองเป็นประเทศอุตสาหกรรมขั้นสูง มีบริษัทเทคโนโลยี มีความเชี่ยวชาญด้านวัสดุ มีเงินทุนขนาดใหญ่ สหรัฐมีตลาด มีพลังงาน มีอำนาจทางการเงิน สองประเทศนี้รวมกันกลายเป็นเครือข่าย supply chain ที่แข็งแรงมาก เหตุผลหลักมี สอง ข้อชัดๆ คือ หนึ่ง. ไม่ต้องการให้จีนเป็นผู้กำหนดราคาและ supply chain ฝ่ายเดียว สอง. ต้องการป้องกันความเสี่ยง ถ้าวันหนึ่งเกิดความตึงเครียดทางการเมือง แล้ว supply ถูกจำกัด โลกเคยเห็นตัวอย่างมาแล้วครับ ตอนโควิด ตอนสงครามรัสเซียยูเครน supply chain ที่กระจุกตัวคือความเสี่ยง ดังนั้นการกระจายฐานการผลิตคือกลยุทธ์ความมั่นคง วิเคราะห์เชิงภูมิรัฐศาสตร์ สิ่งที่น่าสนใจคือ นี่อาจไม่ใช่แค่ดีลเศรษฐกิจ แต่มันคือสัญญาณของการแข่งขันเชิงยุทธศาสตร์ เราอาจกำลังเข้าสู่ยุคที่มหาอำนาจไม่ได้ยิงกันด้วยอาวุธ แต่ยิงกันด้วยภาษี การคว่ำบาตร เทคโนโลยี supply chain ผมเรียกมันว่า สงครามเศรษฐกิจเงียบ ไม่มีเสียงปืน แต่มีผลกระทบระยะยาวมหาศาล ลองคิดภาพแบบนี้ครับ ถ้าสหรัฐกับญี่ปุ่นสร้างเครือข่ายพลังงานและแร่สำคัญของตัวเองได้สำเร็จ จีนจะสูญเสียอำนาจต่อรองบางส่วน แต่ในทางกลับกัน จีนเองก็อาจเร่งพัฒนาเทคโนโลยีของตัวเองเร็วขึ้น ซึ่งอาจทำให้การแข่งขันรุนแรงขึ้นอีก ดังนั้นนี่ไม่ใช่เกมที่จบในปี สอง ปี แต่มันคือเกมระยะยาว สิบถึงยี่สิบ ปี สรุปช่วงนี้แบบตรงไปตรงมาเลยนะครับ ดีล สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ไม่ได้ประกาศชื่อจีน แต่ทุกคนในวงการรู้ว่ามันมีนัยยะถึงจีน นี่คือการลดการพึ่งพา ลดความเสี่ยง และเพิ่มอำนาจต่อรอง และมันอาจเป็นอีกบทหนึ่งของการแข่งขันมหาอำนาจในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด
โอเค มาถึงคำถามสำคัญ แล้วดีลนี้มันกระทบเรายังไง มันดูเหมือนเป็นเรื่องของสหรัฐ ญี่ปุ่น จีน แต่ในโลกที่เชื่อมถึงกันหมด ไม่มีใครอยู่นอกเกมนี้ได้จริงๆ ผลต่อราคาพลังงานโลก ก่อนอื่นมองเรื่องพลังงานก่อน ถ้าท่าเรือน้ำมันของสหรัฐขยายตัว ถ้าโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่เพิ่มกำลังผลิตได้ตามแผน สิ่งที่เกิดขึ้นคือ สหรัฐจะมีอำนาจต่อรองในตลาดพลังงานสูงขึ้น ในอดีต ตลาดน้ำมันโลกผูกกับตะวันออกกลาง ผูกกับโอเปก ผูกกับรัสเซีย แต่ถ้าสหรัฐเพิ่มกำลังส่งออกได้มากขึ้น โครงสร้างตลาดจะกระจายตัวมากขึ้น และตลาดที่กระจายมักจะมีเสถียรภาพมากกว่า แน่นอน ราคาน้ำมันไม่ได้ลดทันที แต่ความผันผวนจากแหล่งเดียวอาจลดลง นี่คือมุมบวก แต่มุมที่ต้องคิดต่อคือ ถ้าโลกเข้าสู่การแข่งขันพลังงานแบบแบ่งขั้ว ราคาพลังงานอาจถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากขึ้น และประเทศผู้นำเข้าอย่างไทย จะต้องบริหารความเสี่ยงได้ดีกว่าเดิม
ผลต่ออุตสาหกรรมเทคโนโลยี ต่อมาเรื่องแร่สำคัญ ถ้าสหรัฐและพันธมิตร สร้าง supply chain ใหม่ได้สำเร็จ โลกจะมีทางเลือกมากขึ้น ประเทศต่างๆ ไม่ต้องพึ่งแหล่งเดียว และเมื่อมีทางเลือก อำนาจต่อรองจะกระจาย ในเชิงเทคโนโลยี นี่อาจทำให้การแข่งขันด้านชิปและ เอ ไอ รุนแรงขึ้นอีก เพราะแต่ละฝ่ายจะพยายามสร้าง Ecosystem ของตัวเอง โลกอาจไม่ได้รวมศูนย์เหมือนเดิม แต่อาจกลายเป็นหลายศูนย์กลาง และในโลกหลายศูนย์กลาง ประเทศขนาดกลางอย่างไทยต้องวางตัวให้ดี คำถามคือ ไทยได้อะไร เสียอะไร ก่อนอื่นต้องยอมรับว่า เมื่อมหาอำนาจปรับ supply chain บริษัทข้ามชาติจะเริ่มมองหาฐานการผลิตใหม่ อาเซียนเป็นตัวเลือกที่พูดถึงเสมอ เวียดนาม มาเลเซีย อินโดนีเซีย ไทย ต่างแข่งขันกันดึงดูดการลงทุน นี่คือโอกาส ถ้าประเทศไทยพัฒนาโครงสร้างพื้นฐาน พัฒนาทักษะแรงงาน และสร้างความชัดเจนด้านนโยบาย เราอาจได้ส่วนแบ่งจากการกระจายฐานผลิต แต่ก็มีความเสี่ยง ถ้าโลกแบ่งขั้วแรงขึ้น ไทยอาจถูกกดดันให้เลือกข้างทางอ้อม ซึ่งเป็นสถานการณ์ที่ละเอียดมาก ผมมองแบบนี้นะครับ ดีล สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ อาจดูเหมือนข่าวไกลตัว แต่จริง ๆ แล้วมันสะท้อนว่าโลกกำลังปรับสมดุลใหม่ พลังงาน แร่สำคัญ เทคโนโลยี ทั้งหมดเชื่อมโยงกัน และประเทศที่ปรับตัวเร็วจะได้ประโยชน์มากกว่า คำถามคือ ไทยจะปรับตัวทันไหม
มาถึงตรงนี้ ผมอยากพูดแบบตรงไปตรงมานะครับ ดีล สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์นี้ ถ้ามองในเชิงยุทธศาสตร์ มันฉลาด เพราะมันไม่ได้ทุ่มเงินแบบกระจัดกระจาย แต่มันปิดเกมตั้งแต่ต้นน้ำพลังงาน กลางน้ำโครงสร้างพื้นฐาน ไปจนถึงปลายน้ำเทคโนโลยี ข้อดีที่ต้องยอมรับ หนึ่ง มันเสริมความมั่นคงด้านพลังงาน โลกยุคใหม่ไม่ใช่แค่มีน้ำมัน แต่ต้องมีไฟฟ้าที่เสถียร ต้องรองรับ เอ ไอ รองรับ Data Center การลงทุนโรงไฟฟ้าขนาดใหญ่ คือการเตรียมตัวระยะยาว สอง มันครอบคลุม supply chain สำคัญ ใครที่เคยเห็นปัญหาช่วงโควิด ชิปขาด ของขาด ราคาพุ่ง จะเข้าใจทันทีว่าการพึ่งพาแหล่งเดียวมันอันตราย ในมุมนี้สหรัฐกับญี่ปุ่นกำลังทำสิ่งที่เรียกว่า ประกันความเสี่ยงระดับชาติ แต่ก็มีข้อกังวล อย่างแรกเลย สิ่งแวดล้อม การสร้างโรงไฟฟ้าก๊าซขนาด เก้าจุดสอง จิกะวัตต์ไม่ใช่เรื่องเล็ก แม้ก๊าซจะสะอาดกว่าถ่านหิน แต่มันยังปล่อยคาร์บอน ในยุคที่โลกตั้งเป้า Net Zero นี่คือความย้อนแย้งที่ชัดเจน คำถามคือ เรากำลังเดินหน้าสู่พลังงานสะอาดจริง หรือแค่พูดในเวทีนานาชาติ แต่ในทางปฏิบัติยังเลือกความมั่นคงก่อนสิ่งแวดล้อม อย่างที่ สอง ต้นทุน การผลิตในประเทศต้นทุนสูงกว่า ค่าแรงสูงกว่า กฎระเบียบเข้มกว่า สุดท้าย ใครจ่าย ผู้บริโภค รัฐบาล ภาษีประชาชน ความมั่นคงมีราคาเสมอ อย่างที่ สาม เรื่องสงครามเทคโนโลยี ถ้าสหรัฐลดพึ่งพาจีน จีนก็อาจเร่งพัฒนาของตัวเอง สุดท้ายโลกอาจแบ่งเป็นสอง ecosystem เทคโนโลยีฝั่งหนึ่งกับอีกฝั่งหนึ่ง ถ้ามันไปไกลกว่านี้ เราจะไม่ได้เห็นแค่การแข่งขัน แต่อาจเห็นการแยกขั้วทางเศรษฐกิจอย่างชัดเจน ผมอยากตั้งคำถามสำคัญสองข้อ หนึ่ง มันจริงหรือไม่ที่จีนจะถูกท้าชน หรือจริง ๆ แล้วนี่คือเกมการเมืองภายในประเทศที่ต้องการสร้างภาพลักษณ์ความแข็งแกร่ง บางครั้งคำว่าท้าชนก็ขายข่าวได้ดี แต่ในความเป็นจริง จีนยังคงมีอิทธิพลมหาศาลในหลายอุตสาหกรรม ดังนั้นเกมนี้อาจไม่ได้ชนะง่ายๆ คำถามที่ สอง อนาคตพลังงานโลกจะไปทางไหน เรากำลังเข้าสู่ยุคพลังงานสะอาด หรือเรากำลังเข้าสู่ยุคพลังงานที่แบ่งขั้ว เพราะถ้าการเมืองเข้ามาเกี่ยวข้องมากขึ้น พลังงานจะไม่ใช่แค่เรื่องต้นทุน แต่จะกลายเป็นเครื่องมือทางยุทธศาสตร์สำหรับผมดีลนี้ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่มันคือสัญญาณว่า โลกกำลังเข้าสู่ยุคความมั่นคงมากกว่าประสิทธิภาพ และเมื่อมหาอำนาจคิดแบบนี้ ประเทศขนาดกลางอย่างไทย ต้องคิดให้รอบมากกว่าเดิม เพราะทุกการเปลี่ยนแปลงของพวกเขา มันสะเทือนถึงเราเสมอ
สรุปวันนี้นะครับ สามหมื่นหกพัน ล้านดอลลาร์ ไม่ใช่แค่ตัวเลขใหญ่ แต่มันคือการวางหมากระยะยาว สหรัฐกับญี่ปุ่นกำลังเสริมพลังงาน เสริมโครงสร้างพื้นฐาน และเสริม supply chain เทคโนโลยี เพื่อลดความเสี่ยง และเพิ่มอำนาจต่อรองในเกมโลก คำถามคือ นี่คือการท้าชนจีนจริง ๆ หรือแค่จุดเริ่มต้นของการแข่งขันรอบใหม่ที่ยาวนานกว่านั้น และในโลกที่กำลังแบ่งขั้วมากขึ้น ประเทศไทยควรวางตำแหน่งตัวเองอย่างไร อยากฟังมุมมองของทุกคนครับ ถ้าคิดเห็นยังไง คอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Tanin Podcast ด้วยนะครับ แล้วพบกันต่อหน้า สวัสดีครับ